อ่ะทีนี้ก็มาอาจจะเป็น เรื่องเก็บพระยังไงแล้วกันนะครับผมบางคนเนี่ยก็อยากรู้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นซื้อขายอาจจะเป็นนักสะสมเนี่ยว่าเก็บพระยังไง ให้มีวิสัยทัศน์หรือมีมุมมองที่จะได้มีกำไรบ้างเพราะเก็บไปเนี่ยขาดทุนตลอดเลยไปขายซื้อมาล้านหนึ่งขายเวลาขายเนี่ยขายเหลือ 500,000 เหลือ 600,000 นะครับผมบางคนก็มีกำไรผมจะบอกว่าการเทรดพระเครื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆเลยนะครับผมไม่มีใครรู้หรอกครับผมแต่มันรู้เป็น guideline ได้ถ้ารู้หมดก็ไม่ต้องขายพระเราก็ซื้อพระเก็บอย่างเดียวเดี๋ยวราคาก็ขึ้นนะครับผมมันไม่มีใครรู้แต่ว่ามันมี trick สำหรับคนที่อยู่ในวงการพระเนี่ยมันมี trick ในการดูเนี่ยแต่ก็ย้ำนะว่ามันไม่มีใครรู้จริงแล้วก็รู้หมดมันแค่การคาดการณ์เพราะถ้ารู้หมดเนี่ยไม่ต้องซื้อพระไม่ต้องขายพระหรอกเก็บพระเก็งกำไรอย่างเดียวก็รวยแล้วถึงได้บอกว่ามันไม่มีใครรู้แต่ว่าคนที่พอรู้มีประสบการณ์เนี่ยเขาก็จะมีแนวทางในการเก็บซึ่งโอกาสที่เขาจะพลาดเนี่ยก็มีน้อยกว่าคนทั่วไปนะครับผมแล้วถามว่าเก็บยังไงเนี่ยผมจะพูด มันไม่มีสูตรตายตัวแต่ว่าจะบอกเป็น guideline เพื่อนๆเนี่ยได้อย่างแรกเลยเนี่ยพระราคาขึ้นเนี่ยเราอย่าไปบ้าจี้เก็บตามนะครับผมเก็บได้นะซื้อมาขายไปได้แต่มันต้องมีความรู้และประสบการณ์ที่สูงนะครับผมแล้วก็อ่านตลาดออกแต่หลักการธรรมชาติทั่วไปพระราคาขึ้นให้เราขายไม่ใช่ว่าพอพระเล่นกัน200จู่ๆเป็นกระแสขึ้นมาหมื่นสองหมื่นแล้วเราไปซื้อตามจังหวะนั้นถ้าเรามีอยู่เราต้องขายเราต้องซื้อพระตอนที่ยังไม่แพงตอนไม่แพงเนี่ยเราก็ต้องดูพื้นฐานให้ออกนะครับผมตรงนี้แม่งยาก ตรงนี้ยากนะครับผมแต่ก็บอกเป็น guideline ได้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมย้ำนะว่าเป็น guideline เฉยอาจจะไม่ได้ขึ้นอาจจะเจ๊งนะอย่าไปซี้ซั้วนะผมแค่บอกยกตัวอย่างเฉยอย่างหลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐอย่างเงี้ยอย่างเซียนพระเป็นเซียนพระเนี่ยเก็บเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยเวลาไปวางสนามพระงานประกวดหรือว่าไปซื้อขายเอามาขายวุฒิขายคนนู้นขายคนนี้เป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องซื้อ 2,000 จะใช้เงินขายขาดทุน 2,000 ขาย 1,800 หรือขายใจเย็นขายได้ 2,500 เป็นพระที่บวกลบวางสนามก็แป๊บเดียวถ้าราคาได้เสียก็แป๊บเดียวขายได้หมดลงเว็บลงโพสต์ตรงไหนก็ขายได้หมดเขาเรียกว่าพระที่มีพื้นฐานดีอย่างเงี้ย อนาคตมีโอกาสที่จะขึ้นเพราะว่าไทม์ไลน์เนี่ยกราฟเนี่ยพ่อแดงเนี่ยในช่วง8ปีหลังมาเนี่ยไม่เคยลงเลยมีแต่เท่าเดิมแล้วก็ขึ้นทีละนิดทีละนิดโอกาสที่จะขึ้นเป็นพลุแตกในวันข้างหน้าก็มีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถูกหมดแต่ว่าผมกำลังจะยกตัวอย่างว่าพระต้องเป็นพระประมาณเนี้ยเราต้องดูพื้นฐานให้ออกนะครับแต่พระประเภทที่แพงแล้วอย่างเงี้ยควรหลีกเลี่ยงนะครับผม